Go, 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 go.
เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักวันที่ 212 นะครับ ในการลดน้ำหนักของเรานะครับ เมื่อวานไปกินมาเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำหนักวันนี้ขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ มาดูกัน ขึ้นอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ขึ้นนะ มาดูกัน 212 นะครับ อ่ะนะครับ น้ำหนักนะครับขึ้นมาอยู่ที่ 96.0 นะครับวันนี้ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปดู ลูกเต้นก่อนนะครับ ตัวนี้ต้องรีบไปนะฮะ โอเคครับ
อ่ะครับตอนนี้ก็กำลังไปงาน คริสต์มาสนะครับคริสต์มาสอีฟนะฮะ เอ้ยคริสต์มาสสินะครับของโรงเรียนลูกนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินเข้าไปแล้ว นะครับ รถเต็มนะครับต้องมาจอดข้างนอกเลยทีเดียว อ่ะโอเคนะครับนี่เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก่อน นะครับ วันนี้ก็ต้องตื่นเช้านะครับ ไปส่งลูกมาแล้วนะครับ ก็กำลังจะเข้าไป วันนี้ลูกนะครับก็น้องมะนาวนะครับก็เต้น นะครับ ไม่แน่ใจว่าเราจะนำคลิปลงในช่อง YouTube ได้ไหมนะครับ อาจจะมีเรื่องเพลงของลิขสิทธิ์นะครับ ของ Blackpink นะครับนี่แล้วมันก็มีงานอยู่ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับมื้อเช้านะครับ วันนี้นะครับก็มาบุฟเฟ่ต์นิดนึงนะครับ มาที่มังงะยากินิคุนะครับ มากินย่าง อ่ะนะครับ วันนี้ก็อากาศหนาวๆนะกินปิ้งย่างนิดนึง นะครับ มาเติมโปรตีนนะครับด้วยแซลมอนซาซิมินะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูนะ หลังจากที่เรากลับจากงานโรงเรียนลูกแล้วนะครับ ก็มากินบุฟเฟ่กันนะครับนี่ประมาณนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ชุดแรกที่ผมสั่งนะ นี่ครับของย่างนะครับ อันนี้ซาซิมินะครับ แล้วก็ลงย่างด้วยไฟแรงมากนะครับ ช่วงแรกๆโอเคครับ นี่ครับเต็มโต๊ะแล้วครับ ตอนนี้เต็มโต๊ะแล้ว นี่ครับเต็มเอียดเลยครับนี่ครับน่ากินไหมเพื่อนๆ 130 สวัสดีครับ ก็เมื่อกี้นะครับไปล้างรถมานะครับ ตั้งแต่4โมงเย็น5โมง6โมงทุ่มหนึ่ง3ชั่วโมงนะครับ ในการล้างรถนะครับพรุ่งนี้จะเดินทางไปเที่ยว ที่จังหวัดจันทบุรี นะครับ2วัน นะครับ ก็เลยล้างรถไว้นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ ก็คงไม่ได้ออกกำลังกายแล้ว วันนี้ว่าจะหยุดออกกำลังกายนะครับ ทั้งที่กินมาเยอะนะ ไม่เป็นไรนะครับ เราเฉลี่ยเป็นทั้งสัปดาห์นะครับ เพราะว่าผมลองเฉลี่ยแล้วในเรื่องของการวิ่งคาร์ดิโอนะครับ หรือการ weight training นะครับ เวลาของผมนะครับ ก็ถึงละ250นาทีนะครับ ถึงมาที่เรียบร้อยนะ206 6 5 30นะครับ ก็เฉลี่ย 6 5ประมาณ 6 วันอ่ะนะ200 กว่าๆนะครับ ในการ weight ได้อยู่นะครับ แล้วก็คาร์ดิโอถึงอยู่แล้วนะครับ ผมออกไปเกือบ ต้องบอกว่า 1 วัน 60 นาที 70 80 70 ตีว่า 7 80 นาทีนะครับ 80 นาทีเนี่ยเกินแน่นอนนะครับ 4-5 วันก็เกินละ นะครับ ผมเฉลี่ยเป็นสัปดาห์นะครับ ในการออกกำลังกาย แล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะต้องเก็บกระเป๋าแพ็คกระเป๋าเก็บของเตรียมของนะครับ เพื่อที่จะเดินทางพรุ่งนี้เช้าเลยครับ พรุ่งนี้เราต้องตื่นตั้งแต่ตี 5นะครับ รถออก6โมง นะครับ เพื่อที่จะไปเดินทางโดยที่แบบ รถโล่งๆนะครับ รถไม่อยากไปรถติดนะครับ นะครับ ก็มาบอกกันประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้อาจล้างรถจนแบต GoPro หมดนะครับ ไม่ใช่ GoPro สิ Osmo นะครับ Action Cam แบตหมดเลยทีเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วันนี้กินอย่างอิ่มเอมเปรมปรีเลยนะฮะ วันนี้จะนอนเร็วนิดนึงแล้วเดี๋ยวตัดต่อก่อนนะครับ ผมอยากจะตัดต่อ 3 วันเลยได้ไหม เพราะว่าพรุ่งนี้ผมคงไม่ได้ตัดต่อคงไม่ได้เอาคอมไปเนาะนะครับ ไปเที่ยวก็ไม่อยากจะแบกคอมไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อาจจะได้ 2 วันนะครับ ในการตัดต่องานคลิปวิดีโอลงช่องของเรานะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมโอ้ช่วงนี้ต้องบอกว่ามดเยอะมากนะครับ โต๊ะทำงานผมเนี่ย ไม่มีของกินมาเท่าไหร่นะ เอ้ยก็กินอยู่นะฮะ แต่ว่ามดไม่น่าจะมีนะครับ ไม่ได้กินหกแต่ว่ามดเยอะมากช่วงนี้ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ วันนี้ก็ไปยืนก็เสียแคลอรี่อยู่นะ แต่มันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ไปถ่ายวิดีโอนะครับลูกวันนี้นะครับ ไฟดับถ่ายเกือบครึ่งวันเลยทีเดียว อ่ะโอเคครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าผมไปเที่ยวจันทบุรีที่รีสอร์ทเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ไปวัดไปเที่ยวต่างๆ จุดต่างๆนะครับ โอเค ไปกินพรุ่งนี้ไปกินปู กินกุ้งกินปูนะครับ โอเค ไปก่อนนะครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบายครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวเอารองเท้าไปด้วยเผื่อจะวิ่งนะครับ แต่อาจจะไม่ได้วิ่ง เพราะขับรถเพลียนะ โอเค ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ